ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดที่ 4 แล้วค่ะ ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง รุ่นสถานี2ด้านเหมือนกับจุดที่ 2 เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในจุดพื้นที่ตรงนี้มีเครื่องออกกำลังกายอะไรบ้างค่ะ